คือคำถามที่พบบ่อยนะคะ เกี่ยวกับแอปพลิเคชัน Sendwave นั่นเองนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ทุกคนอย่าลืมใส่ Promocode นะคะ Mookki Diary นะ ใส่ลงไปแล้วเนี่ย จะได้รับเครดิตนะคะ เป็นเงิน 10 เหรียญหรือว่าได้รับเงินฟรีนั่นแหละทุกคน 10 เหรียญสวัสดีค่ะทุกคน Welcome to Mookki Diary Channel วันนี้นะคะมุกจะมาพูดถึงแอปพลิเคชัน Sendwave อีกแล้วนะคะ แต่ part นี้เนี่ยจะเป็น part ในเรื่องของ Q&A นั่นเองนะคะ ก็คือคำถามที่พบบ่อยนะคะ เกี่ยวกับแอปพลิเคชัน Sendwave นั่นเองนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ทุกคนอย่าลืมใส่ Promocode นะคะ Mookki Diary นะ ใส่ลงไปแล้วเนี่ย จะได้รับเครดิตนะคะ เป็นเงิน 10 เหรียญหรือว่าได้รับเงินฟรีนั่นแหละทุกคน 10 เหรียญกันเลยทีเดียวนะคะ หรือราวๆ300 กว่าบาทไทยนะ อย่าลืมใส่โค้ดนี้นะคะ Mookki Diary นะคะ เดี๋ยวมุกจะทิ้งวิธีการใส่ Promocode ลงไปตรงนี้เลยนะ อย่าลืมกันเลยนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะคะ หลังจากที่มุกได้ลองใช้งานจริงแล้วเนี่ยอยากจะบอกเลยว่าแอปเขาเนี่ยปังมากๆเลยนะ เงินก็ถึงที่ไทยอย่างรวดเร็วภายใน 15 นาทีอย่างที่เขาได้เคลมไว้จริง ๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูคำถามแรกกันเลยดีกว่านะคะ คำถามแรกนะคะก็คือ เราจะส่งเงินจากประเทศใดไปที่ประเทศไทยได้บ้างนะคะ ประเทศที่เราจะสามารถส่งเงินจากประเทศต้นทางเนี่ยมี 4 ประเทศด้วยกันนะคะ ก็คือประเทศอเมริกานะคะ แคนาดา อังกฤษ แล้วก็ฝรั่งเศสนั่นเองคำถามที่ 2 นะคะ สกุลเงินไหนบ้างนะคะ ที่สามารถส่งเงินจากประเทศต้นทางไปยังประเทศไทยได้นะคะ อันแรกเลยนะก็คือ USD นะคะ หรือว่า US dollars นั่นเองเนาะ อันที่ 2 นะคะเป็น CAD นะคะ หรือว่า Canadian dollars นั่นเองนะคะ อย่างที่ 3 ก็คือ Euros นะคะ จากประเทศฝรั่งเศสเนาะ อย่างที่ 4 นะคะก็คือเงินปอนด์หรือว่าเงินพาวจากประเทศอังกฤษนั่นเองนะคะ สกุลเงินต่างๆ เหล่านี้เนี่ยสามารถส่งได้จากประเทศต้นทางที่มุกได้กล่าวไป ส่งไปเป็นเงินบาทที่ประเทศไทยได้เลยนะคะ ข้อถัดมานะคะก็คือแอป Sendwave เนี่ยมีค่าธรรมเนียมในการส่งเงินจากประเทศต้นทางกลับไปที่ประเทศไทยเท่าไหร่นะคะสำหรับตัวแอป Sendwave เองเนี่ยไม่มีค่าธรรมเนียมนั่นเองค่ะทุกคนก็คือ $0 นะคะ ไม่มีค่าธรรมเนียมเนาะ คำถามถัดมาก็คือ จากประเทศต้นทางไปยังไทยแลนด์เนี่ยใช้ระยะเวลาเท่าไหร่ในการส่งนะคะ เขาเคลมมาเลยนะว่า 96%ของผู้ใช้เนี่ยเงินเนี่ยจะถึงภายใน 15 นาทีเท่านั้นเองค่ะทุกคน รวดเร็วทันใจมากๆเลยเนาะ ข้อถัดมานะคะก็คือข้อมูลของผู้รับเงินปลายทางเนี่ยที่เราต้องกรอกลงไปในแอป Sendwave เนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ อย่างแรกเลยนะคะก็คือชื่อของผู้รับนั่นเองนะคะ อย่างที่สองเนาะก็จะเป็น ชื่อธนาคารของผู้รับเองนะคะ อย่างสุดท้ายเลยก็คือบัญชีธนาคารนะคะ หรือว่า Bank Account ของผู้รับนั่นเองนะ แล้วก่อนที่เราจะส่งเงินเนี่ย เราต้องตรวจให้แน่ใจนะคะว่าเราจะส่งเงินไปให้ใคร แล้วก็ พยายามนะ พยายามอย่างที่สุด อย่าให้ข้อมูลมันผิดพลาดนะคะ ถ้าเกิดว่าเราส่งเงินไปให้ผิดคนแล้วเนี่ย เขาไม่การันตีนะว่าเราจะได้รับเงินคืนนะคะ แต่เราสามารถโทรไปหา ทีม support ของ Sendwave หรือว่าอีเมลไปได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะคะ แต่ถึงอย่างไรก็ตามนะ อย่าให้มันผิดพลาดจะดีกว่านะคะ จะดีที่สุดเนาะ ถ้าหากว่าเราส่งเงินไปให้ผิดคนล่ะ จะทำยังไงนะคะ อย่างที่มุกได้บอกไปเนาะ Sendwave เนี่ยเขามีทีม support หรือว่า customer service เนี่ยตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าเรารู้ตัวแล้วว่า อุ๊ย เราส่งผิด เราโทรไปหา call center ได้เลยนะคะ แล้วก็บอกเขาไปว่ามีการส่งผิดพลาด ถ้าเกิดว่าเงินนั้นเนี่ยยังไม่ถึงปลายทางเนี่ย เขาอาจจะทำการแก้ไขให้เราได้ทันท่วงทีนะคะ แต่ถ้าหากว่าเราส่งเงินไปแล้วเนี่ย แล้วผู้รับปลายทางที่เราส่งไปผิดเนี่ยเขาได้รับแล้วเนี่ย เขาบอกนะว่าเขาอาจจะไม่การันตีนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ต้องตรวจสอบก่อนที่เราจะส่งเงินทุกครั้งนะคะ ตรวจแล้วตรวจอีกนะ โอเคค่ะ ธนาคารไหนบ้างนะคะ ที่เราจะสามารถส่งเงินกลับไปให้ที่ไทยได้อะเนาะก็มี 30 ธนาคารด้วยกันนะคะ คือธนาคารกรุงเทพ ธนาคารกสิกรนะคะ ธนาคารไทยพาณิชย์นะคะ ธนาคารอยุธยา ธนาคารกรุงไทยนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยรองรับธนาคารใหญ่ๆที่ไทยเนี่ยเกือบจะทั้งหมดเลยนะคะทุกคน แล้วก็ยังมีอีกหลายๆธนาคารเลยนะ จะสามารถเห็นได้จากในตัวแอปพลิเคชันเลยเนาะ ตอนที่เราต้องคลิกเลือก ธนาคารนะคะ เราจะเห็นได้เลยว่ามีหลายธนาคารมากๆ ก็สามารถเลือกกันได้ แล้วก็อย่าลืมนะคะ ตรวจชื่อแล้วก็เลขบัญชีของผู้รับเนี่ยให้ตรงตามธนาคาร แล้วก็ให้ถูกต้อง ทุกประการด้วยนะคะ ก่อนที่เราจะส่งเนาะ ข้อถัดมานะคะ เราจะสามารถส่งเงินขั้นต่ำเนี่ยได้อย่างน้อยที่สุดเนี่ยเท่าไหร่นะคะ ขั้นต่ำที่สามารถส่งผ่านแอปพลิเคชัน Sendwave ได้เนี่ยก็คือ 1 เหรียญนะคะ เราสามารถส่งเงินเนี่ยจากที่อเมริกาหรือว่าประเทศต้นทางที่มุกได้กล่าวไปนะ ก็คือจำนวนเงิน 1 เหรียญเนี่ยส่งกลับไปที่ไทยโดยผ่านแอปพลิเคชัน Sendwave ได้เลยค่ะ เราจะสามารถส่งเงินจากประเทศต้นทางไปที่ประเทศไทยเนี่ยได้สูงสุดต่อวันเท่าไหร่นะคะคำตอบก็คือ 999 เหรียญต่อวันนะคะหรือทาง Sendwave เนี่ยเขาสามารถ increase เนี่ยจำนวนเงินเนี่ยได้ถึง 2,999 เหรียญต่อวันเช่นกันนะคะ เพียงแต่ว่าเพื่อนๆเนี่ยจะต้องกดเข้าไปที่หน้า setting นะคะ แล้วก็จะเจอคำว่า raise limits เนาะ หรือว่าถ้าไม่เห็นเนี่ยให้โทรไปที่ support team ได้เลยนะคะ แล้วเราอาจจะต้องแบบอัปโหลด ID อะไรอย่างเงี้ยลงไปเนาะเพื่อที่จะได้ทำการยืนยันตัวตนเนี่ย แล้วทาง Sendwave เนี่ยเขาจะสามารถ increase จำนวนเงินเนี่ยขึ้นให้จาก 999 เหรียญต่อวันเป็น 2,999 เหรียญต่อวันนะคะ ข้อถัดมานะคะ ทาง Sendwave เนี่ยจะส่ง SMS ไปให้ผู้รับที่ไทยไหมคำตอบก็คือไม่ได้ส่งนะคะ หลังจากที่ Sendwave เนี่ยส่งเงินจากประเทศต้นทางไปยังประเทศไทยแล้วอย่างสมบูรณ์นะคะ ก็จะเป็นความรับผิดชอบของธนาคารที่ไทยนะคะ ที่จะทำการแจ้งไปยัง SMS ของเพื่อนๆผู้รับนะคะ หรือว่าตัวเราเองนี่แหละที่อาจจะต้องเช็คในแอปพลิเคชัน Sendwave เองนะคะ เพราะว่าหลังจากที่เขาส่งเงินไปเรียบร้อยแล้วเนี่ย เรานี่แหละที่จะได้รับอีเมลว่าเงินถึงปลายทางแล้วนะ อะไรอย่างนี้ เราอาจจะต้องเช็คกับผู้รับด้วยตัวเองนะคะ โดยปกติแล้วที่มุกลองส่งไปเนี่ย 15 นาทีเท่านั้นก็ถึงแล้วนะ แล้วมุกก็จะบอกแม่มุกเลยว่าแม่เงินถึงยัง พี่เงินถึงยังอะไรอย่างนี้ ส่วนใหญ่แล้วก็ไม่มีปัญหานะคะ ถึงอย่างรวดเร็วทันใจ แล้วก็ไม่ยุ่งยากด้วยนะคะ ก็เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับ Q&A กับ Sendwave นะคะ ถ้าหากว่าเพื่อนๆมีคำถามอะไรที่สงสัย หรือว่าอยากรู้เกี่ยวกับตัวแอปพลิเคชันนะคะ ก็คอมเมนต์ไว้เลยด้านล่างนะคะ แล้วมุกอาจจะมาตอบคำถามเพื่อนๆอย่างรวดเร็วที่สุดเลยนะคะทุกคน ยังไงก็ขอบคุณที่เข้ามาดูนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย